สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำสาย USB ที่ต่อกับจอ Android นะครับ ในรถนะครับ อันนี้ เป็นตัวที่เขาแถมมานะครับ ใช้กับ Honda รถของผมเป็น Honda HR-V 2015 นะครับ ตัวนี้ เป็นรู4 พินนะครับ เป็นรู4 พิน เป็นรู4 พินก็เสียบที่ตูดที่จอนะครับ ตัวนี้หลังจอ Android ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอาไปต่อกับสาย USB เก่าที่ติดมากับรถนะครับ ตัวนี้ หรือใครที่ไม่อยาก ใช้ที่ติดมากับรถ ถ้าซื้อจอมาก็จะแถมติดตรงรุ่นมาอยู่นะครับ ตัวนี้ นี่4 พิน แล้วก็มีตัวนี้ ดึงออกมาใช้ได้ แต่ผมไม่อยากใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ช่อง USB ที่ติดมากับรถจะมี2ช่องนะครับ แต่ตัวนี้ เขาแถมมาแค่เส้นเดียว อีกเส้นหนึ่ง เขาจะแถมมาเป็นแบบนี้ แต่ผมไม่อยากใช้แบบนี้ ผมจะใช้แบบนี้ทั้ง2อัน 4 พิน แต่ หลังจอมีแค่4 พิน ช่องเสียบแค่รูเดียวนะครับ รูเดียว แต่ผมจะใช้ ต้องการใช้2รู แต่เผอิญรูหนึ่งอีกรูหนึ่งเป็นรู6 พิน เป็นมันว่างพอดีนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่ม เขาแถมมาตัวหนึ่ง แต่ผมจะซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ซื้อมาเพิ่ม แต่มันจะใส่ ต้องแปลงถอดรู4 พินออกครับ ไปแปลงเป็นเอา4 พินแทน ก็คือแปลงยังไง อันนี้ที่เขาแถมมาเป็น6 พินนะครับ6 พิน เนี่ยอันนี้ที่เขาสำเร็จมาเป็น6 พิน ผมจะแปลงถอดตัวนี้ออกมาใส่ตัวนี้ครับ เพื่อจะได้ให้ใส่ USB ได้2รู ที่ติดมากับรถนะครับ ไอตัวที่เขาแถมมาผมจะไม่ใช้ ผมจะถอดเอาแค่ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าวิธีถอดสายพิน อันนี้ครับสายพิน อันนี้6 พินนะครับ6 พิน แต่มีสายแค่4เส้นเองนะครับ USB ตัวนี้ก็4 พินเหมือนกัน ก็มีสายอยู่4เส้น ผมว่าน่าจะใช้ด้วยกันได้ ถ้าใครจำไม่ได้ถ่ายรูปไปนะครับ ตัวนี้ว่าสีแต่ละสีอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ นะเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นจะถอด ต้องหาอะไรแหลมๆมาก่อนนะครับ นี่ครับผมใช้ตัวนี้นะครับ ที่แย่เสียบซิมโทรศัพท์ ในโทรศัพท์นะครับ ผมใช้ตัวนี้แทน ก่อนอื่นนี่จับสายตัวนี้ก่อนนะครับ จับสายที่เราจะดึงออกมาทีละเส้นนะครับ นี่ จับมาดึงแล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับ มันมีรู ตรงนี้มี ตรงนี้นะครับ กด เป็นสลักนะครับ กดให้มันสลักมันหลุดออกมา แล้วก็ดึงนี่กด กดลงไปเลยครับ มือนี้ก็ดึง ปึ๊บออกมานี่ครับออกมาแล้ว นี่ออกมาแล้วเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นดำ ต่อไปเส้นแดงนะครับ ดึงออกมาแล้วครับนี่ครับสองเส้นแล้ว ต่อไป นี่ดำแดง ดำจะอยู่กับขาว แดงอยู่กับเขียวนะครับจำไว้นะครับ ต่อไป เส้นสีเขียว นี่ครับ ออกมาแล้วต่อไปสีขาว ออกมาแล้วนะครับนี่ออกมาแล้วสี่เส้น 4 พินนี้ที่เรามาใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน ต่อไปเราจะถอดเอา6ไอตัวรู6พินนะครับ โอเคถอดเลย โอเคนะครับนี้เราประกอบถอดมาเสร็จแล้วนะครับแล้วเรามาเสียบสายเลยครับ ดูแนวนี้นะครับ เนี่ยมีสลักปุ่มข้างบนสูง ตัวนี้เอาลงล่างนะครับนี่ เสียบเข้าไปเลยครับ ต่อไปสีดำ จำให้ดีนะครับรูปที่ถ่ายก็เอามาเปิดดูนะครับ ขาว ขาวให้ตรงกับดำนะครับ
เทวดา
เขียวเขียวตรงกับแดงนะครับ
อืม
รูนี้นะครับดูดีๆตรงรูนะครับ
เฮ้ย
ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ โอเค รวมไหมครับดึงลองดึงดูครับมันหลุดไหม น่าจะใช้ได้นะครับตัวนี้ ได้แล้วครับ6พินนะครับตัวนี้ เมื่อก่อนตัวนี้เป็น4พินตัวนี้เปลี่ยนเป็น6พินแล้วครับ อันนี้ต่อ USB ที่ติดมากับรถพอดี ครับเดี๋ยวลองไปเสียบดูครับว่าจะใช้ได้ไหม